เช้านี้ห้ามพลาด ศึกมวยชิงแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ระหว่างเจสซี่ แบม โรดริเกซ เจ้าของแชมป์โลกชาวอเมริกัน กับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น ผู้ท้าชิงชาวไทย ซึ่งเป็นอดีตเจ้าของเข็มขัดเส้นนี้สองสมัย สำหรับเจสซี่ โรดริเกซ หรือเจ้าแบม เป็นนักชกดาวรุ่งชาวอเมริกัน เชื้อสายเม็กซิกัน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพัน เวลานี้เพิ่งอายุแค่ ยี่สิบสอง ปี เป็นมวยซ้าย สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร ชนะรวด สิบห้า ไฟ ชนะน็อกถึง สิบ ไฟ ไม่เคยแพ้ใคร เปอร์เซ็นต์การชนะน็อก หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่แทบทั้งหมดเป็นการชกในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ มีการขยับมาชกในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ เพียงไฟที่ชนะคะแนนคาร์ลอส เควลาสเท่านั้น ปัจจุบันครองตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี และเขาคือน้องชายแท้ๆของโจชัวฟังโก แชมป์โลกรุ่นเดียวกันของสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ คนปัจจุบัน สำหรับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น ผู้ท้าชิงชาวไทย อดีตเจ้าของเข็มขัดเส้นนี้สองสมัย ในวัย สามสิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร เป็นมวยซ้าย สถิติการชก ชนะ ห้าสิบ ไฟ น็อก สี่สิบสาม ไฟ แพ้ ห้า ไฟ เสมอ หนึ่ง ไฟ เปอร์เซ็นต์การชนะน็อก เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่เจ้าแหลมศรีสะเกษมีชื่อจริงว่า สิบตำรวจตรี วิศักดิ์สินวังเอก ครองแชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี ซี สมัยแรก ด้วยการชนะโยตะซาโตะ นักชกชาวญี่ปุ่นในยกที่ แปด ที่จังหวัดศรีสะเกษเมื่อปี สองพันสิบสาม หลังจากนั้นป้องกันแชมป์โลกได้หนึ่งครั้ง ก่อนจะเสียให้กับคาร์ลอส เควลาส และต่อมาเจ้าแหลมศรีสะเกษพลิกล็อกเอาชนะคะแนน โรมันกอนซาเลส และคว้าแชมป์โลกมาครองเป็นสมัยที่สอง แถมยังตอกย้ำความยิ่งใหญ่ ด้วยการบุกทุบโรมันกอนซาเลส ถึงน็อกในยกที่สี่ ในไฟแก้มือที่ลอสแอนเจลิส เมื่อวันที่ เก้า กันยายน ปี สองพันสิบเก้า และหลังจากนั้นเจ้าแหลมศรีสะเกษบินไปป้องกันแชมป์กับฮวนฟรานซิสโกเอสตราดา นักชกจังโก้ ก่อนเอาชนะคะแนน สามารถป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ และบินกลับไปเสียแชมป์ให้กับเอสตราดา คู่ปรับเก่า ด้วยการแพ้คะแนน เมื่อเดือนเมษายน ปี สอง พันสิบเก้า และเขาต้องรอถึง สอง ปี ก่อนจะมีโอกาสได้ทวงเข็มขัดเส้นเดิม จากทางเจสซี่โรดริเกซในไฟต์นี้นั่นเอง สำหรับศึกในเช้านี้ เริ่มเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ตามเวลาในประเทศไทย สถานีโทรทัศน์ช่อง สามสิบสอง ยิงสด แฟนมวยชาวไทย พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนั่นเอง